สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จริงหรือเลือกตั้งเมืองกรุง สิบสอง ปี ประชาธิปัตย์ถึงคราวอับจน หวังพึ่งบริการคนนอก ช่วงนี้คอการเมืองกำลังจับตาการเลือกตั้งอบต.ที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ โดยเริ่มมีการเคลื่อนไหวอย่างเห็นได้ชัดในพื้นที่ต่างจังหวัดอย่างที่ทราบ ใครสามารถยึดหัวหาดไว้ได้ ย่อมส่งผลสะเทือนกับการเลือกตั้งใหญ่ ที่คาดว่าใกล้จะมีขึ้นในอีกไม่นานนับจากนี้ โดยต้องเริ่มเฝ้าระวัง ตั้งแต่ช่วงหลังผ่านปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ขณะที่ปี่กลองสนามเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพเมืองกรุงที่ห่างหายไปนานก็ต้องยอมรับเริ่มเข้มข้นไม่แพ้กันว่าเริ่มขยับกันอย่างคึกคักอย่างชัดเจน ยิ่งเมื่อบิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ ชัยจินดา อดีตผบตร.ที่ก่อนหน้าแสดงความมั่นอกมั่นใจ ประกาศลงสู้ศึกเลือกตั้งผู้ว่าเมืองหลวงก่อนหน้าจับพลัดจับผลูเกิดถอดใจดื้อประกาศขอถอนตัวอย่างนั้นเรียกว่านกกระจอกไม่ทันกินน้ำ อย่างไรก็ตามยังปรากฏความเคลื่อนไหวจากสองพรรคการเมืองใหญ่อย่างเพื่อไทยและพลังประชารัฐที่เพื่อไทยนายใหญ่ทักษิณเพิ่งส่งทายาททางการเมืองอย่างอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรบุตรสาวคนเล็กลงรับตำแหน่งประธานนวัตกรรมใหม่ประกาศหนุนรัฐมนตรีแข็งแกร่งที่สุดในปฐพีอย่างชัชชาติ สิทธิพันธุ์สู้ศึกเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครแทนการส่งคนลงสมัครในนามพรรคส่วนพรรคพลังประชารัฐล่าสุดปรากฏมีหลายรายชื่อที่อยู่ในโผที่พรรคอาจสนับสนุนให้ลงแข่งเพราะพลังประชารัฐไม่ส่งลงในนามพรรคอย่างแน่นอน หันมามองฟากฝั่งพรรคพระแม่ธรณีบีบมวยผมประชาธิปัตย์หลังจากนายพนิช วิกิตเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อโพสต์เฟซบุ๊กซัดคนเก่งเต็มพรรคทำไมประชาธิปัตย์ใช้คนนอกมีใจความว่าเมื่อทราบข่าวความเป็นไปได้ว่าคุณสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์อาจจะมาเป็นตัวแทนของพรรคประชาธิปัตย์ในการลงสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครทำให้ต้องไปค้นข่าว ที่ชวนตั้งคำถามเพราะก่อนหน้านี้มีข่าวว่ามีชื่อของคุณสุชัชวีร์เป็นตัวแทนลงสมัครตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพจากอีกพรรคคือพลังประชารัฐเช่นกัน คำถามที่ย้อนกลับไปพรรคประชาธิปัตย์คือพรรคไม่ได้เลือกเขาแล้วหรือเขาไม่ได้เลือกพรรคเราตรงนี้ทำให้ทั้งถอนหายใจและตั้งข้อสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์ที่ผลิตบุคลากรผู้บริหารกรุงเทพมานานหลายสิบปีเป็นพรรคที่ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งทุกระดับมากที่สุดทั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร สส สก และสคอดไม่ได้ที่ผมจะสงสัยคนเก่งเต็มพรรคแต่ทำไมประชาธิปัตย์กลับอยากใช้คนนอก ข้อเท็จจริงจะเป็นเช่นไรเราไปไขข้อข้องใจกัน นายพนิช วิกิตเศรษฐ์กล่าวกับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ว่าประชาธิปัตย์มีประสบการณ์เกี่ยวกับการบริหารกรุงเทพมหานครมากที่สุดผ่านการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพ สส สก สข มาถึงสี่สมัยยกเว้นการเลือกตั้งสสเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ประชาธิปัตย์ไม่มีสสในกรุงเทพเลยเรามีอดีตสสมีอดีตทีมผู้บริหารกรุงเทพเป็นจำนวนมากมาก่อนยืนยันว่าผมไม่เคยพูดว่าคนนอกไม่ดีแต่ก่อนที่เราจะไปเอาคนนอกควรพิจารณาคนในพรรคที่มีประสบการณ์มาพิจารณาก่อนหรือไม่ยกเว้นหากคนในไม่มีคุณสมบัติแล้วค่อยไปพิจารณาคนนอกถามว่าอย่างคนนอกที่มีข่าวก่อนหน้าว่าจะส่งลงในนามพรรคประชาธิปัตย์หากชนะเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพจริงเขาจะทำงานตามนโยบายพรรคประชาธิปัตย์ได้หรือไม่หรือจะทำงานตามนโยบายของเขาแล้วหากเกิดบริหารอะไรผิดพลาดขึ้นมาจะมีความกล้าหาญลาออกเหมือนกับที่คุณอภิรักษ์เคยทำไว้หรือไม่ยืนยันแนวทางประชาธิปัตย์ควรส่งคนลงผู้ว่ากรุงเทพในนามพรรคขณะที่ยุทธศาสตร์คู่แข่งเพื่อไทยพลังประชารัฐประกาศไม่ส่งผู้สมัครแต่ให้การสนับสนุนไม่ว่าเป็นคุณชัชชาติสิทธิพันธุ์ที่พรรคเพื่อไทยประกาศสนับสนุนหรือจะเป็นพรรคพลังประชารัฐที่มีชื่อพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนางทยาทีปสุวรรณและจนถึงพลตำรวจเอกจักรทิพย์ ชัยจินดาซึ่งพลังประชารัฐยืนยันว่าไม่ส่งผู้สมัครในนามพรรคแต่ให้การสนับสนุนผู้สมัครแทน คนกรุงเทพมหานครมีความคิดของตัวเองยันไม่มีใครหลอกได้สรุปคนกรุงเทพไม่โง่และตัดสินใจเองได้ต้องรอดูกันพรรคเก่าแก่อย่างประชาธิปัตย์แชมป์เก่าสี่สมัยศึกเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพหนนี้จะยังสามารถรักษาพื้นที่สำคัญเมืองหลวงไว้ได้ดังใจหรือไม่หรือจะสูญพันธุ์ปิดตำนานสิบสองปีสนามกรุงเทพมหานครเหมือนการเลือกตั้งใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คาดว่าปีหน้าฟ้าใหม่ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า น่าจะได้รู้กันด้านนายอรรถกิจแสวงสุขหรือใบตองแห้ง พิธีกรข่าวช่อง Voice ที วี โพสต์ข้อความ เฟซบุ๊ก ระบุว่า พี่เอ ความหวังกอบกู้โลกของสลิ่ม มีชื่อติดโผชิงผู้ว่ากรุงเทพมหานครของประชาธิปัตย์ แล้วยังติดโผพลังประชารัฐด้วย มีชื่อเป็นเลขาธิการพรรคปลอม ซึ่งน่าจะเป็นพรรคในฝันที่สลิ่มอยากเห็น สุภชัย วิรไทย แอดบาว แปะ แป้ง และอื่นๆ เพราะมองว่าเป็นขวัญใจคนรุ่นใหม่ ความรู้สูง เก่งวิชาการ เก่งบริหาร ถ้าประกาศตัวอยู่ข้างสลิ่ม จะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่กอบกู้โลก ที่สุชัชวีร์เป็นขวัญใจ เพราะทำตัวเป็นกันเอง ให้เกียรติ ให้คุณค่าคนรุ่นใหม่ คิดว่าถ้าสุชัชวีร์ออกมาชู หนึ่งร้อยสิบสอง ปิดกั้นเสรีภาพม็อบ จะไม่โดนโห่ไล่เหรอถ้าสุชัชวีร์เป็นผู้สมัครพลังประชารัฐ เดินตามก้นตู่ป้อมแป้ง หรือเข้าพรรคประชาธิปัตย์ เป็นแมลงสาบตัวใหม่ คนรุ่นใหม่ที่ไหนจะยังยกย่อง มีแต่หัวร่อตาย นึกว่าฉลาดจริง ที่ไหนได้ แต่เรื่องประหลาดใจคือจนบัดนี้ สุชัชวีร์ยังไม่ปฏิเสธข่าว เลยเป็นประเด็นวัดใจ วัดจุดยืน รวมทั้งวัด ไอ คิว คนเก่งจะไปเป็นผู้ว่าให้ตู่ให้แมลงสาบเนี่ยนะ ไอ คิว อี คิว แค่ไหนกันแน่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากไทยรัฐและเพจอรรถกิจแสวงสุข อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ